ดูสภาพ ดูสภาพ BB Channel ไหนขอดูหน่อย โอ้โห
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการ BB Travel ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปเชียงราย เราจะไปทำอะไรบ้างติดตามชมกันเลย
แล้วเราไปกับใครรู้ไหมทริปนี้เราไปกับพี่ เมย่าและน้องฮันเตอร์ทริปนี้ จะมันแค่ไหนนะ
<laughs> ไปติดตามกันเลย
<laughs> ถึงสนามบินแล้ว สนามบิน นั่งทำอะไรอ่ะ
นั่งกำลังดูกระเป๋า
รอกระเป๋า มาทานข้าวกัน ร้านชื่อว่าอะไรอ่านออกไหม ร้านชื่อชีวิตธรรมดา
และตอนนี้เราก็จะมากินบรันช์
บรันช์
ที่ ชีวิตธรรมดา
โอ้ ถูกต้อง อยู่ไกลจากสนามบินไหม อยู่ไกลไหมไม่ไกลเนาะ
ไม่ไกลเลย 5 นาที
5 นาทีถึงเลยเหรอ โอเค เป็นทริปที่สนุกสนานมาก เพราะว่าวันนี้เรามากับช่อง บลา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 
เมย่าทวิน
ช่องพี่เมย่าทวินสตาร์ใคร subscribe BB Channel อย่าลืม subscribe เมย่าทวินสตาร์ด้วย
เดินมันลุมเลย
ออเดิร์ฟ อันนี้คือของที่พี่แป๊ะสั่งเหรอ
อันนี้สั่งอันนี้
ข้าวอะไรนะหนุ่มสาว ข้าวผัดหนุ่มสาว ครัวซองเบเนดิก
ที่เรากินอิ่มแล้วเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อตามชมกันเลย และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่
เชียงราย Adventure Tour
เชียงรายแอดเวนเจอร์ทัวร์
ตามเข้าไปดูกันเลย
ตามเข้าไปดูกันเลย
ตอนนี้กำลังลองหมวกกันน็อกกัน
อุ้ยถอดไงอ่ะ เฮ้ย
ใส่กันกันเลอะ
ไม่ต้องใส่หรอกเลอะไปเลยเราอะ
แล้วรองเท้าเราล่ะ
ไม่เลอะ
มีรองเท้าแตะไหม
ไปกัน
ลอยฟ้าใส่เก่งมากใส่เก่งมาก เต็มหน้า เต็มหน้าจากที่เปิดหมวกไว้ต้องรีบปิดเลยตอนนี้ เลอะไปหมดแล้ว ดูสภาพดูสภาพ BB Channel ไหนขอดูหน่อยโอ้โห วันนี้มาแบบ ลุยๆ <laughs> นี่โอ้โหรถเรา
น้ำมันไหลเปล่า
ไม่ใช่น้ำที่ค้างรถลูก
ป้าพามาลุยเต็มที่
ได้เลยแก๊สเหรอ
อ้าว
อะไรนะแก๊สเหรอ แก๊สอะไรแก๊ส น้ำมันเหรอ
บอกแล้วไงว่าน้ำมันรั่ว
เออ ไปแล้วเราจะได้กลับไปถึงไหมเนี่ย จะบอกว่ารถคันนี้ก็แบบกลิ่นน้ำมันเหม็นตลอดทางด้วยนะ เกี่ยวไหม
บอกแล้วว่าน้ำมันไหล
เห็นไหมมีนี่อันนี้เขาปลูกสับปะรดอยู่ มีสับปะรดนี่
เพราะว่าทำไมมีเยอะ
นี่ นี่หิวย่างเนี่ย โอ้โห เห็นไหมออร์แกนิก
กินได้เลย
กินได้เลยออร์แกนิกน้องชอบกินสับปะรดนี่ อ่ะชิมดู ไม่กัดลิ้นออร์แกนิก วิวดีมาก
นี่ pineapple เหรอ
เป็นไง อร่อยไหม เอาชื่อมา
สวีเหรอ
<laughs> อร่อยมาก เอาภูเก็ตชิม
กินเลยลูก
ใช่ใช่ ปึ๊บ ภูกิจชอบกินสับปะรดด้วย อร่อยไหมครับ โอเคหมามีชิมบ้าง
ฉายาหนึ่งรูปหนึ่งรูป
สับปะรด ภูอะไรอันนี้
ผู้แลครับ
<laughs> ภูแล
คนสับปะรดภูแล
อร่อย
หวานหวานไหมครับ
หวานหวานอมเปรี้ยวนิดๆ อร่อย อร่อยไหมครับภูกิจอธิบายหน่อยรสชาติเป็นไง
อร่อย
มีน้ำดื่มนะครับ
นี่คนนี้ คนนี้ คนนี้ คนนี้คนขโมย แล้วก็ขโมยมาให้น้องกิน <laughs> โอ้โห ภูกิจกินไปกี่ชิ้นแล้วครับ
เยอะ
ไม่เยอะเหรอ เสร็จแล้วใช้ได้ เดี๋ยวมามีขึ้นก่อนภูกิจกำลังจะไปกันต่อแล้ว เฮีย ยังไงลูก หมดสภาพเลยเฮีย หมูป่า
เราต้องเติมน้ำไป
ไปทางครับ เวลา
โอ้ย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  ตอนพี่ตูนยังไม่ตัดได้แบบสั่นเลยตอนนี้เนี่ยโอ้ยโอ้ย เออ วิวสวย ไปลูกเศรษฐีมอมจัง
สภาพลูกเศรษฐีไม่เข้ากับชุดเลย
แต่ละคน บ๊ายบา
เบาๆอ่ะกัดยังไม่ใส่
ยเอาเบาๆเบาๆเบาๆ
ทริปเที่ยวเชียงราย Adventure ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ขอจบเพียงเท่านี้
บ๊ายบาย
เลอะมากเศรษฐี